พี่ลิงค่ะ
ค่ะ
ร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ร่วมงานกับอว อ๋อร่วมงานกับอวตาร ค่ะวันนี้
ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ วันนี้ก็ดีใจมาก แล้วก็มาในลุคของ ดุดัน
เอ้ย
อ่า
มาในร่างของวารังซึ่งเป็นตัวละครใหม่
อ่า
อืม
ใช่ วันนี้ก็เลยแบบว่ากรำนิดนึง เพราะว่าเขามี เขามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ราชินีของเผ่าไฟ
อ่า
ใช่ เป็นคอนเซ็ปต์ของอวตารวันนี้ ซึ่งดีใจมาก
เออแปล แปลว่าวันนี้มาในมาดดุเลย
มาในดุดันไม่เกรงใจใครคอนเซ็ปต์วัน
อ่า
อ่าเหมือนตัวจริง
นี้ <chuckles> ตัวจริงอาจจะ ภายนอกอาจจะเป็นดุดันนิดหน่อย
เออ
ใช่
เราได้ติดตามอวตารมาตั้งแต่ภาคแรกบ้างเลยไหมคะ
ก็ ก็ได้ดู
เออ
ใช่ ดู
ทันใช่ไหมทัน
บ้างค่ะ ท่าน
เออ
ตอน ตอนนั้นยังไม่มาอยู่ไทยเลย
อ๋อ
นานมากซึ่งหลิงเชื่อว่าแบบภาคนี้แฟนๆก็ต้องรอคอยแน่นอน
อ๋อ
อืมเออภาคนี้เราคาดหวังยังไงบ้างในฐานะที่เราก็ติดตามมา
ค่ะ ก็แน่นอน ความสวยความอลังการของแพนดอร่าต้องมีแล้ว
จ้ะ
แล้วก็ความเหมือนตัวละครตัวนี้ ชื่อว่าวารังที่มาเพิ่มมิติให้กับหนัง
อืม
Avatar
อ่า
Fire and Ash ก็นี่แหละค่ะ อยู่กันไปนานๆ สามชั่วโมง
เออ
เออสมการรอคอยแน่นอน
สมการรอคอยแน่นอนค่ะ
สิบเจ็ดนี้ค่ะพี่หลิง
ค่ะ ก็ใครที่เป็นแฟนๆอวตารนะคะ ห้ามพลาด สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ยิ่งดูจอใหญ่ยิ่งฟินเข้าไปใหญ่ค่ะ IMAX ก็ต้องมีนะคะ ดูรอบหนึ่งไม่พอก็สามารถดูรอบที่สองได้ที่ Major Cineplex ค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคอัปเดตนิดนึงเรื่องน้ำท่วมที่เราได้ร่วมช่วย
ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือไว้
เหลือร่วมกับแฟน
ค่ะ ก็ อืม ก็ช่วยๆกันเวลาเห็นแบบ
ๆอืม
ที่ไหนที่ต้องแบบช่วยเหลืออะไรเงี้ย สงสาร ใช่ ก็มี มีไปประมูลภาคบ้าง บริจาคบ้างอะไรเงี้ย เท่า ทำเท่าที่เราทำได้ค่ะ ใช่
ความรู้สึกหลังเราเห็นข่าวรู้สึกไงบ้างคะพี่หนิงคะ
หลิงดูเยอะจนแบบ
อืม
ฝัน ฝัน เอาไปฝัน
เอาไปฝัน
โอ้เก็บไปฝันเลย
เอาไปฝันว่าน้ำท่วมแล้วหนีภัย ใช่ คือรู้สึกสงสารมากเลยอ่ะ เพราะว่าแบบไม่ทันได้หนีเนาะ แล้วมันก็เกิดความเสียหายที่เยอะมาก ก็เลยแบบอยากจะเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้คน คนที่แบบประสบภัยน้ำท่วม หลิงเชื่อว่าแฟนๆของหลิงที่แบบอยู่หาดใหญ่ก็เยอะ
อืม
อืม สู้ๆนะทุกคน หลิงจะเอาใจช่วย แล้วก็ อืม ช่วย หมายถึงว่าถ้าตัวเองมีกำลังเท่าไหร่ก็จะยินดีที่จะช่วยคนที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือค่ะ
มีใครแบบว่า request มาขอความช่วยเหลืออื่นใดหรือหรือเป็นสิ่งของอะไรเงี้ยส่วนตัวของเราไหม
ถ้าส่วนตัวไม่มี แต่ว่าส่วนตัวเราก็คือแบบมี อ่า แยกของไปบริจาคอย่างผ้าห่มหมอน ผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ย ที่ของใช้จำเป็นไปบริจาค แล้วก็บริจาคเงินส่วนหนึ่งไปช่วย ค่ะ
มีรูป แฟนๆได้หลายคันรถเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็มี มีโปรเจกต์ที่แฟน ๆ ทำขึ้นมา แล้วก็ได้แบบร่วมทำโปรเจกต์ส่งของไปช่วยเหลือ ที่ใต้เช่นกันค่ะ
กี่คันฮะประมาณประมาณตอนนั้นกี่คัน
กี่คันน่ะ กี่คันน่ะ
หลายอยู่หลายอยู่
มีใครรู้เปล่ากี่คัน
ก็หลายอยู่
แต่
หลายอยู่เพราะเห็นว่าหลายอยู่
หลายอยู่
หลายอยู่
แต่ก็คือยังก็เราก็รู้ว่ามันก็ไม่เพียงพอสำหรับที่ที่เราส่งไปอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่ ก็ได้เป็นแบบกำลังใจเล็ก ๆ ใช่ ถ้า เขาเรียกว่าอะไร ถ้ารวมกำลังได้จะดีมากเลย
อ่า
ใช่
ตอนนี้น้ำลดแล้วก็ฝากส่งกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่หรือชาวใต้ได้หน่อยไหมครับตอน
อื ม ก็สำหรับใครที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ หลิงก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้แบบทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ เราจะแบบจับมือไปด้วยกัน
อ่าอ่ะทริปทะเลเรา
ทริปทะเล
ได้เที่ยวแล้ว
เออ
ว่าแล้ว
ว่าอะไรเย่ได้เที่ยวแล้วดีใจกับพี่หลิงด้วย
นี่
ดีใจ ดีใจ ซึ่งแบบเป็นทริปที่จริง ๆ เป็น เอ่อ น้องออมเป็นคนที่ mention ถึงว่า เออ อยากไปทะเล
เออ
อ่า
ก็เลยชวนไป ณ ตอนนั้นเลย ก็ไม่คิดว่าจะแบบสำเร็จจริง
อืม
ๆ แต่จริง ๆ หลิงอะล็อกวัน ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ล็อก ล็อกคิวไว้กับพี่แหม่มแหละ
เออ
ถ้าน้องออมไม่ไป หนูจะไปคนเดียว
เอออันนี้คือยื่นคำขาดได้ไหม
เออ
ใช่ คือแบบยังไงหนูต้องไปทะเลใช่
ไม่ได้
แต่ว่าดีใจที่แบบน้องไปด้วยแล้วซึ่งมันเป็นทริปที่ได้พักผ่อนกันจริง
เออ
ๆ มีความสุขมาก
อ่า
ใช่ ทุกคนที่ไปก็บอกว่า เออ มีความสุข กลับมา
อืมมันตัดขาดโลกภายนอกเลยไหมคะแบบว่าไปเที่ยวแบบสบายใจแบบตัดขาดไปเลยแบบไม่ดูโซเชียลไม่ดูอะไรเลย
ตัดเลย social detox
ส สำหรับหนูอะ ก็ ก็เกือบ คือแบบไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เลย อาจจะมีแบบมาถ่ายรูปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านั่นแหละ ไม่รู้ว่าน้อง น้อง น้องได้เล่น Social บ้างหรือเปล่า เออ
อืม
ถ้า ถ้าไม่ใช่แบบพี่แอนก็คงไม่เห็นโมเมนต์ของเราเนาะ ก็น่าจะใช่อะ
เออ
เป็นทริปที่แบบเราทั้งสองคนน่ะ พออยู่ด้วยกันก็ไม่ ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย ก็คือวางโทรศัพท์แล้วก็เหมือนแชร์พูดคุยกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ เป็นอย่างงี้มากกว่า
เราก็เห็นจากพี่แอนเหมือนกัน
เราไป
<laughs> ใช่ไหม ถ้าไม่มีพี่แอนก็คือไม่ ไม่มีภาพเหล่านี้ออกมานะคะ
เออ แล้วทำไมผมไม่ไม่ปล่อยภาพสวยๆงามๆให้แฟนๆได้ชื่นชมบ้างอะไรอย่างนี้
อ่า เออเราก็ถ่ายไว้ไหมในกล้องของเราอ่ะเราได้ถ่ายไว้ไหม
กล้องเราเหรอ ก็มีลง ลงไปแล้วส่วนหนึ่ง
อ่า
อ่า
ใช่ แล้วก็ เอ่อ ภาพสวย ๆ เหรอ ก็มีนะลงไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันไม่พอ
อืม
น่า
ไม่พอ
เสิร์ฟอีกเสิร์ฟ
น่าจะไม่พอ
เสิร์ฟอีกเสิร์ฟอีก
อีก เสิร์ฟอีก
เสิร์ฟอีกเหรอ
เสิร์ฟอีก
ต้องดู ต้องไปดูก่อน
อ่า
เอาจริงถ่ายกันไปเยอะไหม
ถ่ายกันไปเยอะไหมเหรอ ก็เยอะนะ ดูเยอะนะ
หลักหลักร้อยหลักพัน
น่าจะมีหลักร้อยอยู่ค่ะ
เอ
เออ
อก็คือสลับกันถ่ายหรือหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ ค่ะสลับกันถ่ายใช่ใช่ก็ถ่ายถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมอะไร
สลับกันถ่าย อ่า
ก็สลับกันถ่าย
ทำไมเลือกรูปน้องออมดูเมนูคะ
รูปรูปคู่รูปคู่มีอะไร
คะ
ทำไมเลือกโพสต์รูปน้องออมดูเมนู
เออจริงๆรูปนั้นน้องออมไม่รู้ว่าหลิงถ่ายเออก็แอบถ่าย
เออ
แล้วรู้สึกว่าสวยดีก็เลย
มีคนนั้นจับถ่ายบ้าง
ลง ใช
ทริปนี้ได้ไปวิ่งแบบ
่
city run ปกติเราไม่เห็นหลิงได้วิ่งแบบนั้นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ปกติหลิงไม่ได้มีโอกาสไปวิ่ง city run
อืม
ไม่ใช่อะไรด้วยที่ว่าเราเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยเตรียมชุดออกออกกำลังกายไป
อืม
ใช่แล้วก็ เอ่อ ยอมรับว่ากินเยอะไปหน่อย ก็เลยต้องตื่นเช้าไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันดีตรงที่ว่าเราไม่เคยแบบไปเจอหมายถึงว่าตื่นเช้าแล้วก็เจออากาศดๆ
อากาศดี
กลิ่นแบบว่าคือด้วยที่ว่าต่างจังหวัดมันสดชื่นมากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีแล้วแล้วพี่พี่แอนเป็นคนที่เหมือน
ๆสดชื่นสดชื่น เอเนจีเยอะด้วย
เอ่อ ใช่เหมือน encourage หลิงตลอดว่าเออเก่งมากอีกหนึ่งกิโลอีกสองกิโลก็พาวิ่งไป
เหมือนบูบูทเรา
ใช่มัน boost energy หลิงคองก็เลยรู้สึกว่าเออดีการที่เราได้ออกไปวิ่งตอนเช้าอะมันมันดีมากเลยพร้อมกับโยคะตอนเช้าในคลาสที่ไม่ค่อยมีคน แต่ก็ enjoy อาจจะเป็นเพราะเช้าเกินไป
เออ
เช้าเกิน
ตอนวิ่งพี่แอนเขารอเราไหม
คือพี่แอนน่ะเขาเป็นคนที่แบบ ดูแลเอาใจใส่คนมากๆเลยอะเขารู้ว่าเราไม่เคยไม่เคยวิ่งเขาก็เลยแบบว่าเหมือน
อืม
วิ่งช้า
ชะล
อ่
ลง
อ
า
ใช่ชะลอชะลอไปทางทางเหมือนเพจมันมันอยู่ที่ห้าหรือว่าหกนี่แหละไม่สูงมาก
อ่า
พอส่งไปให้โค้ชไลกี้เขา
เออ
อ่า
ถามว่าพี่แอนวิ่งกับแอนดี้เหรอคะ <laughs> วิ่งกับน้องหมาเหรอคะเพราะว่ามันช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ อ่
อ๋อ
เออใช่
า เออ เราโดนพี่แอนตกไหมคะตกเข้าแก๊ง
เราดอมเราแล้ว
เออเข้าด้อมวิ่ง
ค่ะจริงๆหลิงเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วถ้ามีเวลาแบบก็อยากไป
อืม
ใช่รู้สึกว่าพอพอพอวิ่งเสร็จแล้วรู้สึกฟิน
อื
แล้วมีโอกาสมาวิ่งสวนเบญกับพี่แอนบ้างเนาะ
ม
ถ้ามีโอกาสไปแน่นอนค่ะ
เออ เออ
เตรียมตัวเลยตอนนี้ได้วิ่ง
ใช่
แล้วชวนชวนน้องออมวิ่งไหมน้องออม
ชวนนะแล้วจริงๆวันแรกน้องออมก็จะไปวิ่งด้วย
แล้วน้องออมไปไหน
ไม่รู้
ชวนแล้ว
ชวนแล้ว
มาแล้ว
ชวนแล้วชวนทั้งสองวันเลย
เออ เออ
เออ
ใช่ก็แบบว่า
มันอาจจะเช้าไป
ใช่พอไม่ไปวิ่งก็แบบเออโยคะไหม
อ่
เออ
อยู่หน้าห้อง
า
เออ
ก็ไม่ตอบ แต่ว่า
สันนิษฐานได้ว่า
ใช่แต่ชวนไปกินข้าวเช้าไปนะ
เอ
อ่า
อ๋อ
อ
เออ
อ๋อ คนละเว
เป็นสิ่งเดียวที่ทำสำเร็จ
ก็ได้เออก็ได้ไปกินข้าวเช้าด้วยกัน
ชวนสำเร็จ
อ่
เออ
ครับ
หลิงคะ
า อ่ะ
อันนี้อาจจะยังนะ
ไปไปทะเลกันหลายคนแต่ทำไมลงไอจีมีกันแค่สองคนนะคะ
เอาเหรอ
ใช่ มันยังไง
ยังไม่ว่างลงแง
เหรอ
ใช่
แล้วก็ เวลาที่ลงเนี่ยคือ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ซึ่งเป็นวันเกิดพี่หลิงน้องออม
นะ
วันที่หนึ่ง ลองดู สิบอะไรนะ
สิบเอ็ดสองเจ็ด
สิบเอ็ดสองเจ็ดนะคะทุกคน
รหัสลับเหรอ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ชี้นำ
ไม่ได้ชี้นำ
เออ
วันที่หนึ่ง
รหัสลับ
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 เออ
ค่ะ
เออแต่วันที่หนึ่งมันปีใหม่อาจจะเลื่อนนิดนึง
ค่ะ เอาเหรออ๋อเหรอ
เรา
อ๋อโอเค
วันที่สอง
ก็ลองดูวันที่สอง หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดวันที่สอง
เออ
อ่า
หรือไม่ก็ถ้าตามก็ไปอาจจะวันที่สิบหก
เออ
เออ
ต้องตามนะต้องตามค่ะ
ขอขอขออีกอ่ะมีซีรีส์เรื่องใหม่วาดฝัน
ว่าฝันวันวิวาห์เป็นโปรเจกต์ที่สาม
เออ ใช่ของเรา
หลิงกับน้องออม
อ่า
อ่า
ใช่ของทางช่องสามซึ่งคือทำมาจากนิยาย
ค่ะ
เอ่มใครที่เป็นแฟนๆนิยายก็น่าจะชอบอยู่แล้วส่วนใครที่แบบว่าเหมือนรอคอยโปรเจกต์ที่สามของเราก็สามารถไปอ่านว่าฝันวันวิวาห์ก่อนเพราะว่าสนุกมากใช่แล้วหลิงหลิงกับออมก็ตื่นเต้นมากๆกับโปรเจกต์นี้ใช่
อืม
แต่เรื่องเรื่องนี้น้องออมแต่งตัวเซ็กซี่เลยนะคะ
ใช่เขาบอกน้อง
พี่โอเคไหม
ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้
เออ
อืม
เราเราแบบทำงานเนาะเราต้องเข้าใจเขาว่าเขาแบบจำเป็นต้องทำงานเออ
เออ เออ
ถ้าถ้าเขาลงรูปในไอจีจะไปกดไลค์ไหมคะ
กดไลค์
ใช่เหรอ
กดไลค์อยู่แล้ว ใช่
หลิงอ่านจนจบไปยังคะนิยาย
ยังเลยแต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีแบบการคุยโปรเจกต์กันค่ะ ไม่นาน
ปีหน้า
ปีหน้าได้เจอกันแน่นอน
ค่ะ
ได้ workshop character เขาแล้วบ้างหรือยัง
เออเร็วๆนี้ค่ะใช่ค่ะ
เร็วๆนี้
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่หลิงปีนี้เป็นปีทองของเรา
ค่ะ
เออ
อยากให้ recap
recap หน่อยเป็นยังไงมาบ้าง
ของเราหน่อย
recap เหรอ รู้สึกได้เจอพี่ๆบ่อยมากค่ะ
เออ
ดีใจไหมคะที่เจอหลิง
ดีใจมากค่ะ
เบื่อยัง
ยัง
ยัง
เออก็ก็ ก็ถือว่าเป็นปีที่แบบมีความสุข
เออ
แล้วก็เออได้ทำงานเต็มที่หลิงเชื่อว่าแบบ moment นี้มันเป็น moment ที่แบบหาได้ยาก
อืม
แล้วมันน่าจะสั้นแบบว่าเออมันเป็นมันเป็นแบบระยะได้ไม่ยาวมีอายุของมันหลิงก็รู้สึกว่าดีใจที่ช่วงชีวิตหลิงอะมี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 ช่วงแบบว่าทำงานให้เต็มที่
อืม
แล้วก็ได้ลองหลายอย่าง ถูกบ้างผิดบ้างก็ลองลองไป
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็คอมเมนต์แบบให้เราปรับปรุงปรับปรุงแก้ไขยินดีมากๆครับก็หวังว่าทุกคน มีปีที่ดีกับหลิงหมายถึงว่ามีปีที่ดีเหมือนหลิงนะปีนี้แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ ใกล้ปีหน้าและหลิงเชื่อว่าปีหน้ามันต้องเป็นปีที่ดีมากกว่าเดิม
เออ
อ่า
พี่หลิงคะ ถึงตำแหน่ง
เออ
brand am brand ambassador ของ Dior หน่อยค่ะ
อ๋อ อ่าค่ะ Dior ก็หลิงกับออมได้เป็นอืม brand ambassador ของทาง Dior แล้วดีดีใจมาก ก็รู้สึกดีใจที่มาพร้อมกับโจนาธานเป็นดีไซเนอร์คนใหม่ ซึ่งก็ปีหน้าน่าจะได้เห็นลุคต่างๆของเราแล้ว ใช่ ก็ดีใจที่มีบทบาทมากขึ้นในในวงการแฟชั่น ใช่ค่ะ
ก็ได้เห็นตามรันเวย์ต่างประเทศมากขึ้นด้วย
ใช่ก็จะตามอยากไปต่างประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรียกว่าเป็นปีทองทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้า
แล้วก็ปี
หวังว่า
รอเลย
ถัดไป
หวังว่า
โอเ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค
ครับผม
พี่ลิงค่ะพี่ลิงค่ะ